ทั้งหมดทั้งมวลที่ก่อให้เกิดทุกข์นั้นเพราะส่งจิตออกนอกเท่านั้น เมื่อครูบาเห็นอย่างนั้นเชื่อไหมว่าครูบาเห็นแล้วว่าไม่ไม่มีอะไรเลยที่จะถูกใจเราได้ทั้งหมด นะเราเห็นชัดในแวบเดียวเท่านั้นแหละ แม้แต่ความยึดของเรายึดอะไรเราเห็นชัดรู้ว่ารู้ในแวบเดียวเลย นะ ไม่มีความเร็วใดที่จะรู้เท่าความเร็วนี้ ไม่มีความเร็วใดที่จะวัดได้เท่ากับความเร็วแห่งความรู้นี้ นะอันนี้พูดมาเพื่อขยายเท่านั้นนะ แต่ความจริงแล้วมัน กระพริบตานี่ นะ ก็ยังช้ากว่าเยอะ ในความรู้นั้น ความทุกข์ที่มันอั้นอยู่ในใจจนกินข้าวไม่ได้ฉันข้าวไม่ได้เนี่ย เชื่อไหมว่ามัน มันหายเป็นปลิดทิ้งเลย ทั้งที่ทุกข์ๆอยู่นะหายไปเลย กลับมาสู่ความเป็นปกติ นะ ตาเนี่ยก็ยังเห็นเขาฉันฉันข้าวอยู่เหมือนเดิมอยู่